วันนี้นะคะเรามาเปิดบูธนะคะของ Solar D ค่ะที่ศูนย์สิริกิติ์นะคะ ทางบริษัทเรานะคะเอาตัวโมเดลของ Panasonic Solar Cell แล้วตัว Tesla Powerwall นะคะมาโชว์ให้เพื่อนๆเห็นกันนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะทางบริษัทของเราก็เน้นเรื่อง Sustainable Ecosystem นะคะก็คือการใช้พลังงานอย่างยั่งยืนค่ะ โดยการผลิตพลังงานและการกักเก็บพลังงานจากแสงอาทิตย์ เพื่อเอามาใช้จ่ายในบ้านได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ คนส่วนใหญ่นะคะหรือคนรุ่นใหม่นะคะ ตอนนี้จะ work from home หรือทำงานที่บ้านกันซะส่วนใหญ่ค่ะ ซึ่งผลิตภัณฑ์หรือ Product ของบริษัทเรานะคะ ก็จะมีทั้ง solar cell ที่สามารถผลิตพลังงานจากแสงอาทิตย์ได้ในตอนกลางวัน แล้วเอาพลังงานที่ผลิตเกินนะคะ เข้ามาเก็บในแบตเตอรี่ที่อยู่ด้านหลังของมิมค่ะ ซึ่งถ้าเกิดกรณีไฟดับไฟตกไฟกระชากนะคะ พลังงานจากแบตเตอรี่จะสามารถเข้าไปทดแทนในบ้านได้อย่างทันทีทันใดเลยค่ะ
ซึ่งตัวนี้นะคะก็จะตอบโจทย์กับลูกค้าหลากหลายกลุ่มเลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ลูกค้าที่มีผู้สูงอายุ มีเด็กเล็ก มีสัตว์เลี้ยง หรือว่าเป็นลูกค้าที่มีกิจการการใช้ไฟฟ้าตลอดเวลานั่นเองค่ะ ซึ่งระบบทั้งหมดนี้นะคะ ก็จะสามารถทำงานควบคู่กัน แล้วก็ควบคุมได้ผ่านทางตัวแอปพลิเคชันนั่นเองค่ะ บริการของ Solar D นะคะ เราจะเป็นผู้ที่ออกแบบแล้วก็ติดตั้งทั้งระบบตัวโซล่านะคะ ตัว Tesla Powerwall แล้วก็รวมถึงตัว Tesla ev charger นะคะสำหรับลูกค้าที่ใช้รถของ Tesla นะคะ แล้วก็จะมี ev charger อีกตัวหนึ่งก็คือเป็นยี่ห้อของ Juicebox นั่นเองค่ะ ณ ตอนนี้นะคะ Solar D เรานะคะ เปิด Sales Gallery อยู่ที่ห้าง Central Embassy ชั้น สี่ นะคะ มีการโชว์สินค้าจริงทั้งตัว solar cell แล้วก็ตัว Tesla Powerwall นะคะ รวมถึงการจำลองการใช้งานจริงเช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็ในอนาคตนะคะ Solar D เราจะเปิดช็อปเพิ่มนะคะ ที่แลมติจูดตรงเอกมัย แล้วก็ตรงห้าง M Sphere ตรง บี ที เอส พร้อมพงษ์เช่นเดียวกันค่ะ ฝากติดตาม Solar D ไว้ตามช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ